สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนพดา โสภาทิพย์ รหัสนักศึกษา 57827325038 ค่ะ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นการหาค่าสถิติที่บรรยายลักษณะของกลุ่มที่ใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมด วิธีการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางที่นิยมใช้มี 3 วิธี 1. ค่าเฉลี่ย mean 2. มัธยฐาน median 3. ฐานนิยม โหมด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกาญจนาหาสุข รหัสนักศึกษา 57827325026 ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยหมายถึงการหารผลรวมของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด การหาค่าเฉลี่ยสามารถหาได้ 2 วิธี ดังนี้ ตัวอย่างที่ 1 จากการสอบถามอายุของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ 14 16 14 17 14 18 17 เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ย ซิกมา fx คือผลบวกของข้อมูลทุกค่า n คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมด ดังนั้นค่าเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับ 17.75 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวดีศรีพรปัญญา รหัสนักศึกษา 57827325013 ค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะคะ สามารถคำนวณได้จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา fx ส่วน n เมื่อ x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซิกมา fx คือผลรวมความถี่สะสมของข้อมูล n คือจำนวนของข้อมูล จุด 2 การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อมูลที่แจกแจงความถี่ในกรณีที่ข้อมูลในเป็นอัตรภาคชั้น สามารถเห็นได้จากตารางดังนี้ค่ะ วิธีทำนะคะ อย่างในโจทย์นะคะ เขาจะให้ช่วงของคะแนนมากับความถี่หรือ f มานะคะ เราก็ต้องมาหาจุดกึ่งกลางชั้นค่ะ จุดกึ่งกลางชั้นสามารถหาได้จากอย่างชั้นแรกนะคะ ก็คือเอา 5 มาบวก 9 แล้วก็หาร 2 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 7 อย่างบรรทัดที่ 2 นะคะ ก็จะเอา 10 มาบวกกับ 14 หาร 2 จะได้เท่ากับ 12 ค่ะ ส่วน fx ก็คือเอาความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้นมาคูณกันค่ะ แทนค่าในสูตรเลยนะคะ x bar เท่ากับซิกมา fx ส่วน n ก็จะได้เท่ากับ 764 หารด้วย 32 คำตอบก็คือ 23.86 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววสิตาโลกเรืองนะคะ รหัสนักศึกษา 57827325036 ค่ะ มัธยฐาน วิวเดีย หมายถึงค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น หรือค่าที่ให้ในตำแหน่งที่กึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้น เมื่อจัดเรียงค่าของน้อยไปหามาก ค่ากึ่งกลางจะเป็นตัวแทนที่แสดงข้อมูลที่มากกว่าน้อยกว่า 50%
การหาค่ามาตรฐานสามารถหาได้ 2 วิธี คือ การหามาตรฐานของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ ซึ่งมีวิธีหาได้ดังนี้ 1.1 เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อย 1.2 หาตำแหน่งของมัธยฐานจาก n บวก 1 หารด้วย 2 เมื่อ n เท่ากับจำนวนข้อมูลทั้งหมด ตัวอย่างนะคะ จงหามาตรฐานของข้อมูลต่อไปนี้ 40 35 24 28 26 29 36 31 42 20 23 32 ค่ะ วิธีทำนะคะ เรียงข้อมูลจากข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุด ไปหาข้อมูลที่มีค่ามากที่สุด คือ 20 23 24 26 28 29 31 32 35 36 40 42 ซึ่ง n เท่ากับ 12 ค่ะ ตำแหน่งมัธยฐานเท่ากับ n บวก 1 หารด้วย 2 เท่ากับ 2 บวก 1 หารด้วย 2 เท่ากับ 6.5 ค่ะ มัธยฐานอยู่ในตำแหน่งที่ 6.5 อยู่ระหว่าง 29 กับ 31 มัธยฐานเท่ากับ 29 บวก 31 หารด้วย 2 มัธยฐานคือ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Natnicha Nongnul รหัสนักศึกษา 57827325005 ค่ะ 2. การหามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ คำนวณได้จากสูตร MD เท่ากับ L บวก I วงเล็บ n หาร 2 ลบซิกมา FL หาร FM วงเล็บค่ะ เมื่อ MD เท่ากับมัธยฐาน L เท่ากับขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ I เท่ากับความกว้างของอนุภาคชั้น ซิกมา FL เท่ากับความถี่สะสมที่อยู่ก่อนชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ FM เท่ากับความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ n หาร 2 เท่ากับตำแหน่งมัธยฐาน วิธีหาความถี่สะสม การหาความถี่สะสม นำความถี่ของชั้นแรกมาเป็นความถี่สะสม นั่นคือ 3 นั้นนำ 3 มาบวก 4 จะได้เท่ากับ 7 และนำ 7 มาบวก 3 จะได้เท่ากับ 10 ทำไปจนถึงชั้นสุดท้ายของข้อมูล ผลความถี่สะสมจะได้เท่ากับผลรวมของความถี่นั่นคือ n หาตำแหน่งมัธยฐานจาก n หาร 2 เท่ากับ 32 หาร 2 เท่ากับ 16 ถ้ามัธยฐานอยู่ในชั้น 20 ถึง 24 จากสูตร MD เท่ากับ L บวก I วงเล็บเปิด n หาร 2 ลบซิกมา FL หาร FM วงเล็บปิด L เท่ากับ 20 ลบ 0.5 เท่ากับ 19.5 I เท่ากับ 5 ซิกมา FL เท่ากับ 10 FM เท่ากับ 7 แทนค่าในสูตร MD เท่ากับ 19.5 บวก 5 วงเล็บเปิด 16 ลบ 10 หาร 7 วงเล็บปิด ให้ทำจากในวงเล็บก่อนจะได้เท่ากับ 19.5 ลบ 4.2 เท่ากับ 23.7 มัธยฐานคือ 23.7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Natnicha Nongnul รหัส 57827325012 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องฐานนิยม ฐานนิยมหมายถึงค่าของคะแนนที่ซ้ำกันมากที่สุด หรือค่าของคะแนนที่มีความถี่สูงสุดในข้อมูลชุดนั้น การหาค่านิยมสามารถหาได้ 2 วิธี 1. ฐานนิยมของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ พิจารณาค่าของข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดคือฐานนิยม ตัวอย่าง จงหาฐานนิยมของข้อมูลต่อไปนี้ 3 2 4 5 6 4 8 4 7 และ 10 ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ 4 ฐานนิยมคือ 4 ข้อมูลบางชุดอาจมีฐานนิยม 2 ค่า เช่น 10 14 12 10 11 13 12 14 12 และ 10 ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ 10 กับ 12 ฐานนิยมคือ 10 กับ 12 ข้อมูลบางชุดอาจจะไม่มีฐานนิยม ซึ่งได้แก่ข้อมูลที่ไม่มีรายการซ้ำกันเลย เช่น 8 9 10 11 13 15
วิธีทำค่าฐานนิยมอัตลักษณ์ภาคชั้น 20 24 คือ ค่าที่มีความถี่มากที่สุดค่ะ 1. L เท่ากับ 20 ลบ 0.5 เท่ากับ 19.5 2. I เท่ากับ 5 3. เดลต้า 1 เท่ากับ 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 4. เดลต้า 2 7 ลบ 6 เท่ากับ 1 แทนค่าในสูตร MO เท่ากับ 19.5 บวก 5 วงเล็บเปิด 4 หาร 4 บวก 1 วงเล็บปิด เท่ากับ 19.5 บวก 4 เท่ากับ 23.5 ดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลในตารางชุดนี้คือ 23.5